สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ตอนนี้วัดปู่578ครับพี่น้องครับพาท่านผู้ชมมารับชมต่องวดนำกันเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ มาหลายครับแม่เพิ่นก็มาหลายเนาะครับเนาะนี่ครับแม่เพิ่น มาเนี่ยครับผมมาหาปู่578นี่แหละครับ มาถวายเพลพร้อมครับแม่ ครับมาถวายเพลนะครับเนาะตอนนี้ปู่ ยังทันได้มาเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ปู่เพิ่นไปทำธุระอยู่เนาะครับเนาะครับโอ้จังถามมารับชมนำกันครับว่าปู่จะเน้นตองวดตัวใดครับท่านผู้ชมพี่น้องงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565เนาะครับเนาะ ครับ เอาครับ จังไปรับชมนำกันครับพี่น้อง มาจากสว่างบ่ครับแม่
บ้านหนองหลวง
หนองหลวงโอ้จากหนองหลวงเนาะแม่เนาะ
หลวงตำบลหนองหลวง
<laughs> มาจากหนองหลวงครับเอาครับ
หนองหลวง
จังถารับชมนำกันครับ
ได้งวดก่อนก็ได้
งวดก้อนก็ได้แม่ โอ้
แต่ว่างวดก่อนมีแต่ตาเพิ่นซื้อตาเพิ่นซื้อ วันนี้ก็เลยว่าลองเบิ่ง
ครับผม
ก็เลยได้เงินแล้วก็เลยซื้อนี่สังฆทาน
อ๋อ ว่าถวายครับแม่ ครับ ครับผม
เด็กเงินเทวดาเอาให้เนาะกระทานต่อตัว
ครับ
ซื้อเก้าหาละ
กลับมาตะค่ำตะกาดิพ่อ
ไปครับตะกา
ครับผม
โยมเพิ่นนิมนต์ไปครับตะกาเพิ่นพาเพิ่นไป
ครับเอาครับ
ออกจากพุ่นตั้งนาฬิกาบางคน10:45โอ้ทันอยู่ดอกสด
ครับ
รถเพิ่นมาติดอยู่สว่างเฮา
สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาระโสยธามณิโชติระโสยถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยตุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสเต
สาธุ
อายุมันคนเนื้อร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ปูมา
ครับแมนครับนี่ครับ ปฏิทิน
สองเขา
ปฏิทินนี่ครับ
ยานท่าน
งวดที่แล้ว
เดี๋ยวนี้แล้วมือสั่นทั้งสองข้างตัวเรา
41 4114ครับนี่ครับปฏิทิน FC ถามเข้ามาอยู่ครับว่าปฏิทินอยู่วัดปู่578ครับพี่น้อง
ตีนไว้คนนี้ไหม
นี่ครับงวดวันที่ 16 3กับ5 39 32 30 59 52 50นะครับพ่อ ครับผม
มาตัวนี้
มันมา
มัก52บ่ครับ
52กับ50
ผมพันมัก50 59ไหมครับ
อืม
50 59
จะรับหน้าปู
ครับท่านผู้ชม
ว่ามีหานะ
ครับงวดที่ผ่านมา94ครับพี่น้อง ครับก็อยู่ชุดวันที่หนึ่งก็มี41
หามันนั่น
41มาเนาะ
ครับ
ซื้อใส่ว่าพญานาค
นั่นโยมเขามาหาเฮามาอย่าง
นี่ครับปฏิทิน ปฏิทินแม่นเด้อครับพี่น้อง ครับ ถามมาหลายครับ FC ว่าปฏิทินอยู่วัดปู578ครับงวดที่แล้วกับ4114
ผมก็เริ่มอยากครับปานใด พอเช่นประมาณงวดหน้ายันเห็นพ่อ
ครับ
วันนี้มี 3 3
เปียกมือ ไม่ต้องโทรศัพท์
39
9 5 9
ปูมันยันมันกัด
ครับ
คน
แม่นแม่น
3 2 5 2
32 52
เพิ่นเปิดร้านใหม่
3 0
30
อยู่คำตะกร้า
5 0
50ครับ
มันไปเจิมร้านให้แน่ว่าซั่น
มีหก
บ่
ปู่ว่าซั่นมื้อเช้านี่มีหาก
ครับผม ครับ
ย่ำมันถือมันก็เข้าบนเข้าล่างย่ำมันผิดก็ไปคนละทิศละทางคือกันล่ะ
ครับ
ธรรมดา
อาศัยว่า นิมิตประกอบไปนำแน่นะ มันนี่ก็ เจ๊ก ออกบักพร้าวมาให้3หน่วย ออกไปขายเด้อมันว่า เจ๊กเอาบักพร้าวมาให้3หน่วย บักพร้าวแห้ง ออกไปแล้วมันเอาไปขายมันว่าเอาไปขายกระลำกระรวยแต่บักพร้าว3แห่งบักพร้าว3หน่วยแต่ว่ามีจำนวนบักพร้าวแห้งเจ๊กเอาบักพร้าวมาให้3หน่วยฟังดี
โอ้ ครับ
จ้า
ๆมันเป็นบักพร้าวว่ามี
แปดได้แล้วพวก
เท่านี้ละแนวให้
บ่ยาก
อืม
เมื่อคืน
75
มันมาต้องอีก
753
เพราะว่าคืนแรกนั้นต่องวดนั้น
753
เป็นปูเป็นหมู่กันกับปู่ดำอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อ๋อ
มาแต่เมืองจีนพุ่น
โอ้ที่ว่าเอาใครบอกปู
เอาไข่มาให้3หน่วย
โอ้
มาตั้งแต่เมืองจีนว่าเป็นหมู่กันกับปู่ดำแต่โดนแล้ว
ครับ
บาดนี้มาแต่เมืองจีนเราไม่คือบ่เว้าจีนเว้าเจ๊กบ่ว่า มาแต่เมืองจีนเมืองเจ๊กแต่ว่าเสื้อสายเนี่ยมันเป็นเสื้อสายจีนแต่ว่าเว้าก็เว้าอีสานเฮานี่ล่ะ มาอยู่นำปู่ดำแต่ว่าบ่ได้มาหาปู่ดำโดนแล้ว เพราะว่าปู่ดำก็เที่ยวไปเที่ยวมาไปแล้วปู่ดำเราได้ไปกรุงเทพที่เว้าให้ฟังนั่นว่า
ครับ
ปู่ดำเพิ่นให้ซี่มันบ่งวดน่ะซี่ตัวเดียวปู่ดำให้ซี่ตัวนี้เฮ็ดมือจังซี่
ครับปู ครับ
นี่เฮ็ดมือจังซี่ แม่นหยังล่ะปู่สีเราว่า เราให้ซี่ตัวเดียวว่างั้นอยู่ไสล่ะปู่อยู่หลักหน่วยเราว่า มันก็เข้ากันกับเลขปู่คือกันเข้ากันพอดีนะ
ครับปู
จ้า
บัดนี้เพิ่นเอาไข่มาให้มันเป็นไข่3หน่วยแต่ว่าไข่น่ะมันหน่วยใหญ่
ครับปู
มันซ้ำในใส่บักตุ่มกาซ้ำบักตุ่มกานี่ล่ะมันแม่นไข่เป็ดไข่ไก่เด้
หน่วย หน่วยบักไงเนาะปู
เอามาให้
โอ้
บัดนี้ก็มันว่าบ่แม่นไข่ไก่บ่แม่นไข่เป็ด แต่ว่า มันเป็นคล้ายๆคือจังไข่อีหยัง ไข่นกกระจอกเทศจังซั่นล่ะหน่วยใหญ่ๆน่ะซ้ำหมากแค้นตาลูปนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะ
ครับ ครับ
มันมีหลุดกันหน่วยหนึ่งซ้ำแค่ตาลูปหน่วยหนึ่งซ้ำกันกับ ไข่ นกกระจอกเทศนั่นล่ะประมาณนี้ล่ะ
ครับปู
คิดว่าเลขนั่นน่ะมีศูนย์นั่นล่ะ
มีศูนย์บ่ปู
ว่า <laughs> ใจเต็ม100%นั่นล่ะ
ครับปู
นะ เพราะว่าได้มากก็กูก็บ่เฮ็ดหยังปลอมใส่เฮ็ดกุฏิวัด
ครับผม
FC ให้มาก็เฮ็ด สาบยัง ว่าง่ายๆก็คือ 80% อยู่นี่
ครับปู
กุฏินั่นนะ
ครับ 80% แล้วเนาะปูเนาะ
หลังจากทราบแล้วกระเบื้องจะปูพื้น
ครับ
ปูพื้นก็ว่างวดนี้นี่คือสิแล้วอยู่ดอก
เนาะปูเนาะ
แล้วแล้ว
งวดนี้แล้วพอดีเลยพอดีได้อยู่เลยล่ะ
ครับ
เอาให้มันแตกนะปู
อ่า
เอาให้มันแตก
เอา
แล้ว
แตกงวดนี้แตกทั้งบนทั้งล่างอีกคือเขา
เนาะปู
ดีบ่ดีสามตัวนะ
ครับ ครับผม
ระวังดีๆสามตัวนั่นน่ะ
ครับ
มันตรงกันอยู่เดี๋ยวนี้นั่นโยมเพิ่นทักมาเนี่ย FC ทักมาขี่คันคากห้องอยู่บ้านเพิ่น
ครับ
เพิ่นได้จับขี่คันคากมาทู่กันมาระหว่างที่กลับมาน่ะเอาแป้งไว้ท่าละขึ้น573แดงจึงครึ่งอยู่
ครับ
อยู่ขี่คันคากกันน่ะ
โอ้
มันก็ตรงกันกับเลขปูแต่ว่านั่น
ตรงกับปูแต่เนาะปู
ฟันไปเลย573นั่นน่ะ
ครับ
เพราะว่าเลขสามตัว
73
มันเป็นเลข
ครับ
เลขที่ให้ไปนั่น
ฟันสามตัว
นี่ละมาเถามันมีเท่านี้ละ
ครับปู
นี่ปูก็บ่เปลี่ยนเลขเด้อ
ครับผม ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
เปลี่ยนเลขมันเป็นนิสัยของความบ่มีความมั่นใจตัว
ครับ
เปลี่ยนแต่เลขมันบ่ไหวเลย FC นำบ่ทัน
บ่เปลี่ยนเนาะปูเนาะ
บ่มีความมั่นใจอย่าไปเขียนอย่าไปลงเปลี่ยนเลขอยู่เพราะว่านั่น
ครับ
เพิ่นเขียนเพิ่นก็ได้
ปูก็บ่ได้เปลี่ยนดอก
เขียนแน่ๆมือบ้านเอาไปนอนฟัง
มันอย่าเว้าก็ลืมแล้ว
ได้แล้วก็ฟ้าวเล่นมา
เอาไปเสี่ยงฝันบ่แม่ เอาไปเสี่ยงฝัน
เอาไปเสี่ยงวิจะมาบ่พอเนาะ
เสี่ยงหาบ่
อย่าเสี่ยง
มาเจอกันแน่ละ
เจอกัน
ค่อย
ครับ
ค่อยมีเอาไว้เพิ่งเนี่ยค่อยว่าถือคำนี้ก็เอ็ดเอ็ดบุญค่อยว่าเอ็ดผู้ตาย
เขาละหาทำบุญ
ไม่
เจ้าเขาว่าเจ้าไปนำรถหนึ่งชื่อได้หนึ่งพ่ออยู่ชื่อมิเตอร์ค่อยก็ไม่ได้คิดนะก็ไปทำบุญสะดวก
ว่างป้าตายหั่นล่ะ
ปู
3 วัน
ฟันที่หา73เลยบ่ปู
นั่นล่ะตัวขีดเส้นให้
ตัวขีดเส้นเลยเนาะปูเนาะ
ว่ามันนี่ล่ะมันเขียนเลขขีดขั้นคากเลขขีดขั้นคากตรงกัน
ครับ ครับผม
โอ้โอ้
573
แม่มันบ่ดอก
ครับ
เอาขับรถเธออย่าพูด
โอ้
ค่าแห้งค่า
เด่นบน เด่น3เด้อครับท่านผู้ชมครับ เด่นล่าง 03 ครับ ตัวร่อง 04 05 08 ครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าปูเน้นให้บน
ขีดเส้นใต้ผู้ขีดเส้นให้ละตัวเด่นน่ะ
บนคู่เดียวโอ้
จ้าจ้าจ้า
ถวายปัจจัยค่ะ
ครับ โอ้ครับปูเขียนให้นี่ครับผม
นี่แล้ว
ผู้ขีดเส้นให้แล้ว
ครับ
จ้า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 
คือเลขเด่นมี03กับ73เล่นบนล่างไปเลย
ครับ
จ้า
นอกนั้นเป็นตัวกันที่
ครับ สามตัวบ่ได้ขีดเด่นให้บ่ปู่ 573
บ่ได้ขีด
บ่แน่นะ
บ่แน่
สามบนสามล่างนะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็ห้าบนห้าล่าง งวดนั้น ครับ ห้าบนห้าล่าง ว่าหันกันสี่บนสี่ล่าง
ครับปู่
งวดนี้สามบนสามล่าง ไม่แน่นะ
โอ้ สามบนสามล่างกับ 73 เนาะปู่เนาะ 73 03 ครับ
เล่นก็
ตัวกันบ่ปู่ เป็นตัวกัน
ตัวกันครับ
ว่าพื้นว่าความในใจปู่นะ ปู่มักสองหางนี่
03 73 ปู โอ้ ครับ
ไปกวดมาเมื่อวานนี่ กวดมามันบ่มี กวด ครับ ตัวนี้ สว่าง โอ้ เมืองสว่างเบิดเลย
หมดเลยเนาะปู่
มันไปมันบ่มีแต่เราลงยูทูบไปแล้วมันก็เห็น
ครับผม
เอฟซีอยู่สว่างก็บ่แม่นน้อยเนาะ
นั่นแล้ว
มันออก
เอฟซีอยู่สว่างไปหาในโลตัสบ่มีเลย
ครับปู่
นี่ ศูนย์อื่นมีเบิด บ่มีแต่ศูนย์อันนี้
03
บ่มี
สาพันธุ์สี่เฮาไปซื้อมันก็
ครับ
แต่พวก
เพราะว่าเอฟซีเบิ่งขีดเส้นใต้ให้แล้วเด้
ครับปู่
ตัวเด่น
ตัวเด่นเนาะปู่เนาะ
ร้านหยังชื่อหยังก็
ชุดนี้เป็นตัวกันซื่อๆเด้
ครับผม
เลขมัน
ไม่เปลี่ยน
เออ
เนาะปู่เนาะ ครับ เน้น 573
เด่น 573 เลขนั่น ที่ว่าให้ฟัง เลขคันมันบ่เบิ่นหน้ามันก็หามเด้อ
ครับปู่
ว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
โค้ดอิหยัง
เลขหามมันก็มีแต่นี่
ครับ หามคือ 373 เบิ้ลหน้าคือ 773
เพิ่นมายืนอยู่ท้ายรถ
ครับ
บ้านมายืนอยู่ท้าย
ดับบนดับล่างเนาะปู่เนาะ ครับ นี่ครับ เลขดับ ครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ ชุดปู่เขียนให้เนาะครับเนาะ ปู่เขียนให้
หลายงวดแล้วเด้ สี่งวดแล้วเด้ บ่ออก ดับบนดับ
นะครับเนาะ เด่นบน 73 เด่นล่าง 03 ครับ ปู่ว่ากะตกกันอย่าลืมเด้อ 04 05 08 ครับผม ชุด 3 ตัว แคปเอาครับ ครับ ชุด 3 ตัว 573 ครับ ตัวชุดเน้นนะครับเนาะ นี่ชุดเต็มครับพี่น้อง
2 คูณ 2 มีในเงิน
ครับ
พอได้ฟัง
ครับ สุดท้ายนี้ครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้อง
คือมันเป็นจังซี่
ครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าสุขคนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ <laughs> เนาะแม่เนาะ ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ
ย่าน